โอ้โหครับ องค์พ่อตากสินนะครับ วัดโจ้โล้นะครับ องค์สีทองสวยงามมาก ข้างหลังก็จะเป็นอุโบสถสีทองนะครับ สวยจริงครับ ที่วัดปากน้ำโจ้โลนะครับ ครับ องค์สวย สวยมากครับเหมือนทองเลยนะครับ องค์พ่อตากสินนะครับ สวยงามนะครับ ครับข้างหลังก็จะติด แม่น้ำนะเป็นแม่น้ำ บางปะกงนะครับสวยครับ ดูตรงแม่น้ำนะ นี่ครับวัดปากน้ำโจ้โล้นะครับ องค์พ่อตากสินนะครับ นี่ครับ พ่อตากสินนะครับผ่านทางนี้นะครับ ก่อนที่จะไปที่จันทบุรีนะครับ วัดปากน้ำโจ้โลนะครับ สวยจริงๆครับ นี่ครับ โบสถ์สีทองครับ เหลืองอลามทั้งโบสถ์นะครับ สวยครับ ขอบคุณครับ